สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สุขภาพเข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาพูดถึงอวัยวะที่ทำงานตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ปอดของเราครับ ทุกวันเราหายใจเข้าออกมากกว่า สองหมื่น ครั้ง แต่รู้ไหมครับว่า ปอดของเราต้องกรองฝุ่น ควัน มลพิษ และเชื้อโรคตลอดเวลา ดังนั้นการฟื้นฟูปอดด้วยอาหารดีๆ จึงเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายเราเลยครับ
ส่วนที่ หนึ่ง ทำไมต้องดูแลปอด ปอดคือหน้าต่างแห่งชีวิต เพราะมันทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ และยังเป็นด่านสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าปอดเสื่อม ร่างกายจะเหนื่อยง่าย หายใจไม่สุด ภูมิคุ้มกันตก ฝุ่น PM สองจุดห้า ควันบุหรี่ ความเครียด อาหารมัน หวาน เค็ม ล้วนทำให้ปอดอักเสบเรื้อรังได้
ส่วนที่ สอง แปด อาหารช่วยฟื้นฟูปอด หนึ่ง บรอกโคลีกะหล่ำปลี คะน้า มีสารซัลโฟราเฟน ช่วยล้างสารพิษจากปอด ควรกินแบบนึ่งหรือผัดเบาๆ สอง แอปเปิล อุดมด้วยเคอร์เวซิติน และวิตามินซี ลดการอักเสบของปอด ควรกินวันละหนึ่งลูก สาม ขิงและกระเทียม มีฤทธิ์ต้านการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ควรดื่มน้ำขิงอุ่นหรือใส่ในอาหารประจำวัน สี่ ฟักทอง แครอท มันเทศ มีเบต้าแคโรทีน และวิตามิน เอ ช่วยให้เยื่อบุปอดแข็งแรง ควรกินสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ห้า ชาเขียว มีสารคาเทชิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระในปอด ควรดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว หก ผักชี ผักชีฝรั่ง และขึ้นฉ่าย ช่วยขับโลหะหนักและสารพิษจากควันบุหรี่ ควรใส่ในอาหารหรือน้ำผักปั่น เจ็ด น้ำผึ้งแท้ ช่วยลดอาการไอและชุ่มคอ ควรดื่มกับน้ำอุ่น แปด น้ำสะอาด ของง่ายที่สุดแต่สำคัญที่สุด ช่วยให้เสมหะไม่ข้น ล้างของเสียจากปอดได้ดี
ส่วนที่ สาม อาหารและสิ่งที่ทำร้ายปอด ของทอดและอาหารมันจัด เนื้อสัตว์แปรรูป เบคอน ไส้กรอก น้ำอัดลมและน้ำตาลสูง เครื่องปรุงเค็มจัด โซเดียมสูง บุหรี่ ทั้งสูบเองและควันมือสอง
ส่วนที่ สี่ เคล็ดลับเสริม เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเททุกวัน ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศในบ้าน เช่น ลิ้นมังกร หายใจลึกๆตอนเช้า ห้า นาที เพื่อฟื้นฟูปอด
ปอดของเราอาจมองไม่เห็น แต่ทำงานให้เราทุกวินาที อย่าลืมดูแลมันด้วยอาหารดีๆ และลมหายใจสะอาดๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า วันนี้คุณเริ่มดูแลปอดด้วยอะไรบ้าง ขอบคุณทุกคนครับ